สวัสดีตอนเช้าครับซูโม่ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันโอเค ไหม โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บผักกันนะคะ มามามา ซูโม่ โอ้มาเป็นขบวนเลยนะคะพี่น้องค่ะ มามาลูกสมุนมาทั้งหลาย สมุนมาทั้ง เดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน อันนี้กับประตูอัตโนมือนะพี่น้อง เห็นไหม ประตูอัตโนมือนะคะ <laughs> ไม่ใช่อัตโนมัติ จ้า เดี๋ยวเราสิเก็บผักไปเฮ็ด ต้มจับฉ่าย สวนผักเรา พี่พ่อนสิเก็บผักอันนี้เนาะจ้ะ กวางตุ้งค่ะกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งพี่น้องจ้ะ เขากสิตัดประมาณนี้ ตัดหมดนะให้ขึ้นมาใหม่นะ มันจะออกดอกแล้ววะสนะ มันสิออกดอกแล้วพี่น้อง ข้างหน้าค่ะข้างหน้า ก่อนที่มันจะแก่นะคะมันจะออกดอกแล้วค่ะ จะออกดอกแล้ว ได้แล้ว มันสิออกดอกแล้วพี่น้อง จึ๊บนี่จ้ะงามบ่พี่น้อง งามไหมคะ ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะเต็มตะกร้าแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้ว ผักเราวันนี้ ผักบุ้ง บุ้งเต็มเลย อันนี้เราเต็มตะกร้าแล้วเราก็สิ ไปต้มจับฉ่ายกัน ดู ใบโหระพามีแต่ใบใหญ่ๆดูจ้ะ ต้นหอม ไป จริงๆต้มจับฉ่ายมันต้องใส่ใบอันนี้ด้วยเนาะ ใช่ไหม เนี่ย มันจะได้หอมไง เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรนะ เนี่ย ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายพี่น้อง ไปแล้วเราไปต้มผักกัน ทำจับฉ่ายกันนะคะวันนี้ เข้าบ้านเข้าบ้าน สาวสาว สาวสาว เราจะมาต้มผักกันนะคะ ต้มผักกันค่ะ โอเค มาล้างผักกันดีกว่านะคะ ผักลงล่างเลยพี่น้อง งามๆเลยพี่น้องว่าไง โอ๊ย ผักสดๆนะคะจะทำจับฉ่ายวันนี้เราจะทำต้มจับฉ่ายกันโอ๊ยกระเด็นกระดอน พี่น้องกระเด็นกระดอน นี่จ้ะ ผักสดๆปลอดสารพิษเนาะ อันเปิดหน้าต่างก่อนพี่น้อง ออกไปแม่งกับเบียร์แม่งกับเบียร์ หนวกหูว่าพี่น้องบ้านอยู่ติดถนนใหญ่อย่างสี่ล่ะ เสียงดังรถแล่นอยู่เบิดขึ้นเอารถช่วงนี้แห่งรถขนอ้อยบาดนี่ สวรรค์สวัยติดถนนทางดำแหมพี่น้อง เพื่อนอยู่ติดถนนทางดำบาดนั้นรถแล่นอยู่เบิดมืออันยิ่งกลางคืนเนาะเด็กๆอ่ะ อัน รถขนอ้อยไหมรถแก่อ้อยนะ ดัง สิบล้อ แล่นบึนบึนบึนอยู่เบิดคืนเอารถ ต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายผักรวม มึงเนี่ย แต่ว่าเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวก็พอต้มแล้วก็เหลือนิดเดียวเดี๋ยวเราไปต้มกัน นี่ใส่น้ำมันแล้วจ้าเดี๋ยวจะผัดนะคะ โอ้ยผัดลงไปเลยค่ะ เอ้า <laughs> นึกว่ามันจะติ้ว กระทะเหมือนมันร้อนแล้วนะ
บอกแล้วแมงวันมาหาแนวมาฉีด
เหมือนมันร้อนแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ฟ้าวมากับเขา
ใส่ผักลงไปผัดนะพี่น้อง ผัดก่อนนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย ให้มันยุบทีละหน่อย สูตรยายพรเด้อพี่น้อง ผักนะคะผักอย่างเดียว ไม่มีหัวไชเท้าไม่มีหมูไม่มีกระดูกหมูด้วยจ้ะ ต้มจับฉ่ายผัด โอ้ยก็ยังว่าต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายบ่ได้ใส่หมูบ่ใส่หยังได้จ้าเจนะจ้าวันนี้เจ ไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่กระดูกหมู เนี่ยจ้ะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะคะยายพรใส่เกลือ พริกไทย พริกไทยดำมันไม่ใส่พริกไทยขาวเลยนะพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวนะคะ จ้ะ ผัดให้ผักมันหยุบพี่น้อง แค่นี้ ทำไมเป็นฟองเนี่ยพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่เด้ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนหม้อนะคะ เปลี่ยนหม้อพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย นี่นะจ้ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วจ้ะ สุกแล้วจ้าต้มจับฉ่าย จับใจต้มจับใจ ผักซื่อๆได้พี่น้อง นี่จะผัก เสร็จแล้วค่ะ